ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับครูพี่นายช่างนะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดกันไปถึงเรื่องระยะทางการกระจัด อัตราเร็ว ความเร็ว อัตราเร่ง ความเร่งนะ คราวนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องกราฟนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างการกระจัดความเร็วและความเร่งนะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปกราฟนะครับครูพี่นายช่างขอเสริมนิดนึงตรงที่เรื่องความเร็วนะครับ มันจะมีปริมาณอีกตัวหนึ่งก็คือความเร็วขณะหนึ่งนะครับ ซึ่งความหมายของความเร็วขณะหนึ่งเนี่ยมันก็คือจากสมการแม่ของมันนี่แหละครับ v หมวกเท่ากับ delta s ส่วน delta t นะ โดยที่ s เนี่ยคือการกระจัดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความหมายของมันเนี่ยคือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันมีค่าเข้าใกล้ศูนย์นะครับ มันเข้าใกล้ศูนย์นะ แต่มันยังไม่เป็นศูนย์นะ แบบค่ามันจะน้อยมากๆนะครับ มันก็มีนิยามอยู่เท่านี้เนาะ ต่อไป อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือความเร่งขณะหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ใช้สมการความเร่งเหมือนกัน แต่ว่าตัวเวลาเนี่ยครับก็คือเข้าใกล้ศูนย์นะ เวลาน้อยนะครับ ก็คือใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงการกระจัดน้อยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาเข้าเรื่องกราฟ อย่างที่เราเกริ่นกันไว้ครั้งที่แล้วนะ เราให้กราฟนะครับแกน y เนี่ยแทนการกระจัดนะครับ มีหน่วยเป็นเมตร และแกน x เนี่ย แทนเวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงการกระจัดหรือว่าเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะ มีหน่วยเป็น second หรือว่าวินาทีนะครับ เราก็กำหนดให้ที่เริ่มต้นเนี่ยเราให้ทั้งเวลาและการกระจัดเป็นศูนย์นะ ที่วินาทีที่1นะครับ ให้การกระจัดอยู่ในตำแหน่ง 1 เมตรนะ วินาทีที่ 2 ให้การกระจัดอยู่ที่ตำแหน่ง 3 เมตร วินาทีที่ 3 ให้การกระจัดอยู่ที่ตำแหน่ง 6 เมตร วินาทีที่ 4 เราให้การกระจัดอยู่ที่ตำแหน่ง 10 เมตร เราดูจากหน้าตากราฟนะครับ เราก็จะเห็นว่ากราฟก็จะโค้งเป็น curve นะครับ มันจะไม่ได้ขึ้นแบบเป็นเส้นตรงนะ มันจะโค้งเป็น curve ขึ้นไปนะครับ curve ของพาราโบลานะครับ กราฟมันก็จะมีลักษณะโค้งเป็น curve อย่างนี้นะครับ เมื่อเราได้กราฟของการกระจัดกับเวลาแล้วเนี่ย ต่อมานะครับ เราก็มาดูที่ กราฟของความเร็วนะ เราให้แกน y นะครับเป็นความเร็ว มีหน่วยเป็นเมตร per sec นะครับ และแกน x คือเวลา มีหน่วยเป็น second หรือวินาทีนะครับ จากกราฟการกระจัดกับเวลาเนี่ยนะครับ เราก็แล้วเราจะสามารถนำค่าเหล่านั้นเนี่ยมาพลอตลงในกราฟของความเร็วและเวลาได้ยังไงนะครับ เราก็ใช้สมการที่เราเรียนมานะครับ สมการความเร็ว ความเร็วเท่ากับ การเปลี่ยนแปลงการกระจัดต่อด้วยการเปลี่ยนแปลงเวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ซึ่งก็แตกได้เป็นตำแหน่งสุดท้ายลบตำแหน่งเริ่มต้น เวลาที่ตำแหน่งสุดท้ายลบเวลาที่ตำแหน่งเริ่มต้นนะ เราก็มาดูที่จุดแรกนะครับ จุดแรกเนี่ย ที่เวลาที่0เนี่ย การกระจัดแล้วเวลาก็คือ0นะเพราะฉะนั้นความเร็วที่วินาทีที่0ไปที่วินาทีที่1เนี่ยมีค่าเท่ากับการเปลี่ยนแปลงการกระจัดณตำแหน่งที่วินาทีที่1นะครับลบด้วยตำแหน่งของการกระจัดที่วินาทีที่0นะก็เวลาที่ตำแหน่งที่1วิเวลาที่0ก็จะเห็นว่าจากกราฟการกระจัดกับเวลานะครับ เริ่มต้นเนี่ยมันเป็น0เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว S1 เนี่ยครับเราดูจากกราฟแล้วมันมีค่าเท่ากับ1นะครับส่วน t1 ก็เท่ากับ1เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย v ที่วินาทีที่0ไปถึงวินาทีที่1เนี่ยก็จะเท่ากับ1เมตร per sec นะครับเราก็ติ๊กไว้ปุ๊บในกราฟนะ ต่อมานะครับที่ v ที่วินาทีที่1ไปวินาทีที่2นะก็ใส่สมการลงไปเลย s2 ลบ s1 ด้วย t2 ลบ t1 นะครับ โดยที่ s2 คือ 3 ลบด้วย 1 นะครับ ส่วนด้วย t2 คือ 2 ลบด้วย t1 คือ 1 นะครับ ออกมาเป็น 2 ส่วน 1 เท่ากับ 2 เมตร per sec แล้วก็พลอตไปที่กราฟนะครับ ต่อไปนะครับ v ที่วินาทีที่ 2 ไป v ที่วินาทีที่ 3 นะครับ s3 ลบ s2 ส่วนด้วย t3 ลบ t2 นะครับ ก็จะเท่ากับเราก็ไปดูตำแหน่งนะครับ ตำแหน่ง S3 เนี่ยก็คือ 6 เนาะ ลบด้วย S2 เนี่ยคือ 3 นะครับ ส่วนด้วย T3 เนี่ยคือ3เนี่ยลบด้วย T2 คือ 2 นะครับ ก็จะได้เป็น 3 ส่วน 1 ก็จะเท่ากับ 3 เมตร per sec ก็พอ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น v3 ไป v4 เนี่ยเราคำนวณออกมาเนี่ยก็จะเท่ากับ 4 เมตร per sec นะครับ ก็เดี๋ยวครูวินัยช่าง ติ๊กไปเลยเนอะน้องๆก็ลองไปทำกันดูนะครับทำเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อโอเค ในการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งการกระจัดในลักษณะอย่างที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันทำให้ความเร็วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะแปรผันตรงกับเวลานะครับก็ได้เป็นกราฟเส้นตรงออกมานะครับ ก็ลากเส้นไปปึ๊บ ต่อมาเราได้ความสัมพันธ์ระหว่างกราฟการกระจัด กับความเร็วไปแล้ว เราก็มาต่อที่ความเร่งนะครับซึ่ง ก็มีวิธีการคำนวณเหมือนกันนะให้แกน y เป็นความเร่งนะครับ มีหน่วยเป็นเมตร per sec square นะครับแล้วก็ แกน x คือเวลามีหน่วยเป็นวินาทีหรือว่า second นะสมการ ความเร่งนะครับ ซึ่งก็คือ ความเร็วที่ตำแหน่งสุดท้ายนะลบด้วยความเร็วที่ตำแหน่งต้นนะส่วนด้วย t 2ลบ t 1นะครับ ซึ่งในที่นี้จากกราฟ ความเร็วกับเวลาเนาะ ก็เริ่มต้นเลยเนี่ยทั้งความเร็วแล้วก็เวลาเป็นศูนย์นะ เริ่มต้นเนี่ยเรามาดูที่ความเร่งที่เวลาจาก0ไป1นะครับก็มาดูที่กราฟของความเร็วนะ v ที่วินาทีที่1นะครับลบด้วย v ที่วินาทีที่0นะ เวลาที่วินาทีที่1ลบด้วยเวลาที่วินาทีที่0นะครับ โดยที่ตำแหน่งที่ v 0และ t 0ก็คือเป็น0เนาะ v 1เนี่ยเท่ากับ1 v 2เนี่ยเท่ากับ1เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือความเร่งที่เวลา0ไป1วินาทีเนี่ยมีค่าเท่ากับ1เมตร per sec square ต่อไปนะครับ ความเร่งที่เวลา1วิไป2วิเนี่ย ก็จะเท่ากับ v 2ลบ v 1ส่วนด้วย t 2ลบ t 1นะครับซึ่ง v 2เนี่ยเนาะ จากกราฟความเร็วกับเวลาเนี่ยก็คือเป็น2ส่วนด้วยเวลาก็คือ2วิ ก็จะเท่ากับ1เมตร per sec square นะครับ แล้วก็ความเร่งที่วินาทีที่ 2 ไปวินาทีที่ 3 ก็จะเท่ากับ v 3ลบ v 2ส่วนด้วย t 3ลบ t 2เท่ากับ3ส่วน3ก็จะเท่ากับ1เมตร per sec square น้องๆเห็นอะไรไหมครับ มันก็คือความเร่งคงที่นั่นเองนะครับ ซึ่งความเร่งคงที่เนี่ยก็จะเป็นโจทย์ที่เอาไว้ใช้ในระดับม.ปลายนะ แล้วก็ในระดับปริญญาตรีนะครับ เรียนช่วงปี1เนี่ยฟิสิกส์1ฟิสิกส์2เนี่ยก็จะเป็นโจทย์ความเร่งคงที่นะ เพราะว่าถ้าความเร่งไม่คงที่เนี่ยมันจะยากมากๆนะครับ ก็อาจจะเป็นในสายวิทย์ที่แบบต้องไปเรียนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโททางสายเรื่องแบบการเคลื่อนที่แบบจ๋าเลยเนี่ยว่าการออกแบบยานพาหนะที่มีการเปลี่ยนแปลงความเร่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลือกเรียนได้นะครับทางสายนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็บอกก่อนเนะเป็นแค่ความเร่งคงที่นะครับ ซึ่งแค่นี้ก็คิดว่าบันเทิงกันพอสมควรแล้วแหละนะครับแล้วก็มาพอตกราฟปึ๊บก็จะได้กราฟความเร่งนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ นี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างกราฟการกระจัดความเร็วและความเร่งนะครับ ก็มีวิธีการหาความสัมพันธ์แบบนี้ ก็น้องๆบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันดูแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันต้องอธิบายให้ลึกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจพื้นฐานว่ากราฟเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ เวลาโจทย์มาแล้วมันพลิกแพลงเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะทำโจทย์ได้เลยนะครับ การเรียนเนี่ยไม่มีทางลัดนะครับ เราจะต้องค่อยๆไปนะ แล้วก็ต้องมีพื้นฐานที่แน่นพอสมควรนะครับ แล้วพอเราฝึกทำโจทย์บ่อยๆ แล้วเนี่ย เราเก่งขึ้นแล้วเนี่ย อันนั้นน่ะเราก็จะรู้ทริคแหละว่าในการเจอโจทย์แบบนี้เราสามารถที่จะเฮ้ยมองแล้วตอบได้เลย โดยที่ไม่ต้องคำนวณนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะคิดเทคนิคกลยุทธ์ขึ้นมาได้นะครับ โดยที่แบบเฮ้ยใช้สูตรลัดไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งครูพี่นายช่างก็มีนะครับ แต่ว่าขอเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่าอยากจะให้พื้นฐานน้องๆเนี่ยแน่นจริงๆนะครับ แล้วถ้าเรียนกับครูพี่นายช่างจนรู้เรื่องเก่งกันแล้วเนี่ย ก็จะเอาสูตรลัดนะครับมาให้น้องๆนะครับ ฝึกทำโจทย์ให้ได้เร็วกันนะครับ จะได้คะแนนทั้งที่โรงเรียนและคะแนนสอบเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้คะแนนดี ให้สอบติดได้คณะที่น้องๆใฝ่ฝันกันไว้ทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ครูพี่นายช่างก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วเรามาพบกับความบันเทิงน่าจะเรียกได้ว่าขั้นสุดของบทการเคลื่อนที่แนวตรงแล้วนะก็คือ 4 สมการการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะเฮ้ยยากจังเลยแบบจำกันเข้าไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันง่ายมากๆนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่าสมการนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วมันใช้ประยุกต์ทำโจทย์ทำข้อสอบไปยังไงนะครับ และอย่าลืมกดติดตามครูพี่นายช่างนะครับ ก็มีหลายช่องทางนะ ทั้ง Facebook YouTube Line Instagram Twitter นะครับ ซึ่งจะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่สำคัญที่ครูพี่นายช่างจะนำมาสอนน้องๆ ให้เข้าใจและเก่งฟิสิกส์ได้ง่าย ๆ เลยนะครับสำหรับวันนี้ครูพี่นายช่างลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ